สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการวิเคราะห์ในเรื่องของตลาดซื้อขายในตำแหน่งกองกลางของเชลซีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษที่จะมาดูกันว่าในช่วงมกราคม หรืออาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์เชลซีมีแนวโน้มที่จะดึงนักเตะกองกลางคนไหนเข้ามาเสริมทีมกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปติดตามการวิเคราะห์นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา แล้วก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะฮะ ฝากทุกท่านอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่วนใครมีความเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สาเหตุที่ต้องบอกก่อนเลยฮะว่าทำไมผมต้องทำ อี พี นี้ขึ้นมา เพราะว่าเริ่มเรียกว่าห่วงกองกลางของเชลซีที่อย่าลืมฮะแมตช์ที่เราจะต้องลงสนามเยอะแยะมากมายอาจจะถึง ห้าสิบหกสิบ แมตช์ขณะที่กลางของเชลซีเนี่ยมีการ rotation กันบ่อยมากๆ แทบจะคาดเดา line up กันยากเลยหนึ่งเลยฮะสาเหตุที่ผมต้องทำคลิปนี้ออกมาเพราะว่าหนึ่งก็องเต้เนี่ยได้รับบาดเจ็บยาว แล้วก็แฟนเชลซีทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศก็คอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าเชลซีอาจจะไม่มีก็องเต้ในฤดูกาลหน้า ก็เลยอาจจะต้องเสริมทัพเข้ามา ขณะเดียวกันครับการ rotation ของโควาซิช จอร์จินโยนะฮะหรือแม้กระทั่งลอฟตัสชีกสามคนนี้มีการหมุนเวียนกันบ่อยครั้ง แล้วก็ความเสถียรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเชลซีจะกระโดดหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ ตรงกลางเนี่ยในเดือนมกราคมค่อนข้างแน่รวมไปถึงในซัมเมอร์นี่แน่นอนเลยครับว่าเชลซีน่าจะ กระโดดหาผู้เล่นในลักษณะกองกลางอาจจะเป็นตัวตัดเกม หรือว่าในตำแหน่งตัวรุกอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันว่าเชลซีมีข่าวกับใครกันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกครับมีข่าวมานานมากๆตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เขายืนยันเสียงแข็งว่าจะไม่ย้ายออกจากทีมพูดแบบนี้หลายคนก็คงนึกออกครับนั่นก็คือเฟรงกี้เดยองนะครับถ้ามองเป็นเปอร์เซ็นต์กับการที่เชลซีจะคว้าตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ผมว่ายังยากครับแต่ซัมเมอร์ผมเชื่อว่ายังมีโอกาส แต่ก็ยังเชื่อว่าโอกาสอยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเชลซียังมีโอกาสเพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยปีนี้ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เป็น สอง ปีติดที่เขาลงไปเล่นในยูโรปาลีกบางทีนักเตะอาจจะคิดถึงการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลึกๆก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฟรงกี้เดยองอาจจะตัดสินใจในการย้ายออกจากทีมแต่ผมเชื่อว่าลึกๆเฟรงกี้เดยองยังมีความรักสโมสรบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ในเดือนมกราคมเนี่ยเชลซีคงไปแตะต้องเฟรงกี้เดยองได้ยากถ้ามีความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ข้อเสนอคงอาจจะต้องมหาศาลอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าถ้าเชลซีมีโอกาสได้เฟรงกี้เดยองนั่นคือบาร์เซโลนาตกรอบในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นทำให้พวกเขาต้องการเงินก้อนโตมหาศาลถ้าเชลซียอมง้างจ่ายเงินถึง แปดสิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ก็มีความเป็นไปได้แต่เคสนี้ผมจะมองว่าโอกาสที่เชลซีจะได้ตัวเฟรงกี้เดยองนะครับอยู่ที่ประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองผมว่าโอกาสยังยากอยู่นะครับคนต่อมาครับต่อจากเฟรงกี้เดยองนะครับก็เป็นนักเตะที่เชลซีมีข่าวไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือบูโน่กิมาเรสหรือว่าบูโน่กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลคนนี้ผมอยากให้มองว่าเป็นเรื่องยากนะครับผมให้โอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นบูโน่กิมาเรสเนี่ยผมมองจุดหนึ่งว่านิวคาสเซิลกำลังสร้างทีมด้วยนิวคาสเซิลเนี่ยมีบล็อกรูปแบบเดียวกับเชลซีตอนที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาใหม่ๆเลยครับตอนที่เชลซีดึงนักเตะอย่างมาเตยาเคสมันดึงนักเตะอย่างพวกอ่ะเกลนจอห์นสันหรือใครก็ตามเข้ามาเนี่ยผมมองว่านิวคาสเซิลกับการที่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลเข้ามาอยู่กับทีมได้เนี่ยนี่คือการสร้างรากฐานสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่นิวคาสเซิลจะต้องปล่อยตัวออกจากทีมนะครับแล้วก็ข่าวล่าสุดก็มองว่ามีข่าวว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยเตรียมจับบูโน่กิมาไรส์ต่อสัญญาฉบับใหม่เป็น สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอยากจะเป็นตำนานให้กับนิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้แฟนเชลซีไปคิดเยอะถึงขั้นว่าเชลซีมีโอกาสจะคว้าตัวบูโน่กิมาเรสมาร่วมทีมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในเคสนี้ผมมองแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะตีซะว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรือแทบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับในเคสของบูโน่กิมาเรสนะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาหรือรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาผมว่าน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่าเชลซีอาจจะสนใจครับแต่ความเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับคนต่อมาครับคนนี้มีข่าวเหมือนกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับกองกลางของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ถามว่าความเป็นไปได้กับเบลลิงแฮมมีความเป็นไปได้ไหมนะฮะบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเบลลิงแฮมดูเหมือนว่าเขาจะโฟกัสกับดอร์ทมุนด์ก่อนในแต่ละแมตช์และก็อย่าลืมครับเขาก็คงโฟกัสกับฟุตบอลโลก ถ้าถามว่าช่วงมกราคมจะมีความเป็นไปได้ไหมผมว่ายากครับผมว่าเบลลิงแฮมอยากจะทำให้ดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเพราะซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์มีโอกาสขยับเข้าใกล้ถาดบุนเดสลีกามากที่สุดครับเป็นปีที่นาเกลสมันอาจจะทำบาเยิร์นใน ฟุตบอลยุโรปดีแต่ว่าในลีกเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าบาเยิร์นค่อนข้างจะสะดุดนะครับคือถ้าจบซีซั่น จูดเบลลิงแฮมคว้าแชมป์บุนเดสลีกานั่นจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมอย่างเรอัลมาดริดเชลซีหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการดึงตัวมาร่วมทีมการคว้าแชมป์มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ในเคสของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมมองว่าเชลซียังไม่น่าจะจำเป็นในการดึงตัวเบลลิงแฮมเข้ามาเสริมทัพเพราะจาก stat สถิติในการลงเล่นของเบลลิงแฮมในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จูดเบลลิงแฮมจะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เซนเตอร์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่โควาซิชกับจอร์จินโญ่เล่นอยู่แล้วแล้วก็บางครั้งก็ขยับไปเล่นเป็น Attack Midfield ด้วยมีบางเกมที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ทำได้ดีนะครับที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง แต่ในตำแหน่งหรือวิธีการเล่นเนี่ยดูเหมือนเชลซีจะต้องการมิดฟิลด์สไตล์เชิงรับผมใช้คำนี้ดีกว่าเชิงรับเพราะว่าเราขาดก็องเต้ไปเนี่ยการดึงจูดเบลลิงแฮมมาเนี่ยมันดูสวนทางกันสังเกตไหมว่าจูดจะดูเล่นเป็นตัวรุกจะเป็น ผู้เล่นที่มีเกมบุกค่อนข้างจะเยอะกว่าเกมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดึงจูดเบลลิงแฮมมานั่นแปลว่าเรายังไม่จบกับตลาดในตรงกลางกองกลางนะครับนั่นเท่ากับเชลซีอาจจะต้องดึงคนอื่นเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นจูดเบลลิงแฮมอาจเป็นเป้าหมายจริงแต่ไม่ใช่ target แรกๆและผมเชื่อว่านะถ้าดอร์ทมุนด์ปล่อยนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์หรือปล่อยตัวซูเปอร์สตาร์ออกไปจากทีมปีละหนึ่งคนด้วยค่าตัวมหาศาลผมก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรต้องมีแน่นอนเพราะฉะนั้นเชลซีอาจจะสนใจจริงครับแต่ยังไม่ใช่เป้าหมายแรกผมมองว่าโอกาสเกิดขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองโอกาสยังยากอยู่นะฮะสำหรับจูดเบลลิงแฮมและผมเชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดแน่ๆรวมไปถึงทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าหลักๆผมว่าไม่ใช่ตำแหน่ง หลักๆที่เชลซีต้องการครับผมมองว่าเชลซีต้องการตัวที่เป็นนักเตะเชิงรับมากกว่ามาที่ความเป็นไปได้ครับ กับสองคนที่ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากๆที่เชลซีจะยื่นข้อเสนอที่เหลือก็อยู่ที่ทางสโมสรจะตกลงหรือเปล่าคนแรกพอพูดปั๊บนี่แฟนเชลซีอ๋อแน่นอนนั่นคือเอสซันอัลบาเรสครับกองกลางของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งก็เกือบย้ายมาอยู่กับเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ที่บอกว่าเชลซีมีความเป็นไปได้กับเอสซันอัลบาเรสเพราะว่าล่าสุดเอสซันอัลบาเรสแจ้งกับบอร์ดบริหารแล้วนะครับว่าต้องการที่จะย้ายทีมและผมเชื่อว่าเชลซีต้องการนักเตะสไตล์อย่างเอสซันอัลบาเรสที่ผ่านมาเอสซันอัลบาเรสเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับ ลงเล่นกับอาแจ็กไป สิบเอ็ด เกมขณะเดียวกันก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ถึง สาม เกมนั่นเท่ากับเขาสามารถเล่นทั้งตัวรับและมิดฟิลด์ตัวกลางได้ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงภาพ การเล่นของโควาซิชที่ถอยลงไปเล่นเป็นตัวรับได้บ้างนะครับแต่หลักๆก็เล่นได้แล้วก็ถ้าเราไปดู จุดที่เป็นจุดแข็งของเอสซันอัลบาเรสเนี่ยมันค่อนข้างตรงสเปคกับสิ่งที่เชลซีต้องการหนึ่งเขาสามารถจ่ายบอลได้แน่นอนครับบอลพอตเตอร์ต้องจ่ายบอลเร็วต้องออกบอลได้เป็นสิ่งที่เขาทำได้สองครับสามารถเอาชนะในการดวลบอลภาคพื้นกับผู้เล่นได้นะครับแน่นอนว่าเราต้องการตัวตัดเกมสองนะข้อสามครับขออภัยสามารถบล็อกบอลได้ถนัดนี่คือลูกเก่งของเขา สี่การเข้าสกัดการ tackling แล้วก็การตัดเกมบอล intercept เขาทำได้ดีนั่นแสดงเห็นว่าตำแหน่งหรือวิธีการเล่นหรือจุดแข็งของเอซันอัลบาเรสจะแตกต่างกับจูดเบลลิงแฮมเมื่อสักครู่นี้สังเกตไหมฮะ เขาน่าจะเป็นตัวที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ก็องเต้หายไปดูตรงสเปคกว่าจูดเบลลิงแฮมแต่เรื่องการปรับตัวอันนี้ว่ากันอีกทีนะฮะแต่จากที่บอกครับเข้า tackling ได้ intercept ตัดเกมได้จ่ายบอลได้แล้วก็ ปะทะ ในบอลพื้นได้นี่คือตำแหน่งที่เชลซีต้องการเลยเพราะปัจจุบันตอนนี้ครับ เอ็นโกโลกองเต้เล่นไม่ได้นะเจ็บ นะแล้วก็เชลซีมีมิดฟิลด์เซนเตอร์แบบจ๋าๆสองคนแล้วก็คือจอร์จินโญ่กับมาเตโอโควาซิชขณะที่รูเบนรอฟตัสชีก็ลงไปเล่น holding midfield เป็นยังไงฮะเราก็เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอซัน อัลบาเรสอาจจะเป็นคำตอบที่เชลซีอาจจะยื่นข้อเสนอในเดือนมกราคมนี้เลยและผมเชื่อว่าค่าตัวไม่น่าจะเกินห้าสิบล้านปอนด์คนนี้ผมมองมีความเป็นไปได้ถ้าเราจะแก้ไขตรงกลางแบบปัจจุบันทันด่วนในเดือนมกราคมนี้ผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเอซัน อัลบาเรสอยู่ที่ว่าเชลซีจะชั่งใจในการยื่นซื้อนักเตะคนต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึงหรือเปล่าเพราะถ้าเชลซียื่นซื้อนักเตะคนนี้ในช่วงซัมเมอร์อาจจะไม่เอานักเตะคนนี้ก็ได้ในเดือนมกราคมแต่ลึกๆผมเชื่อว่าเชลซีต้องการมิดฟิลด์แบบนี้สองคนแล้วก็ดีกรีของเอซัน อัลบาเรสถ้าเอามาผมว่าก็อย่างน้อยจอร์จินโญ่ ถ้าไม่ต่อสัญญาหรือต่อสัญญาไปเราก็ไม่รู้ว่าจอร์จินโญ่จะเล่นได้ระดับไหนนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอซัน อัลบาเรสก็คือคำตอบที่ผมว่าเชลซีจะกระโดดหาในเดือนมกราคมและแน่นอนครับคนสุดท้ายครับจะไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะแล้วผมเชื่อว่าหลายๆทีมก็น่าจะกระโดดหาผมเคยพูดไปแล้วครับว่ามีนักข่าวบอกว่าทางนักเตะคนนี้จะค่าตัวลงมาเหลือประมาณสักเจ็ดสิบกว่าล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์แล้วก็เจ้าตัวปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่เวสต์แฮมยื่นเข้ามามาพูดแบบนี้ปุ๊บรู้เลยนั่นก็คือดีแคนไรซ์ครับมกราคมไม่ย้ายแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเป้าหมายของดีแคนไรซ์เหมือนเดิมครับการพาทีมเวสต์แฮม จบอันดับให้ดีที่สุดยิ่งถ้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ยิ่งดีแต่ยากนะฮะ หรือสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าอย่างน้อยถ้าเขาจะลาเวสต์แฮมต้องจบด้วยการเป็นแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ถือว่าไม่แย่เลยนะครับถือว่าดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยดีแคนไรซ์ผมเชื่อว่าเขาน่าจะตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมพยายามต่อสัญญาเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อที่จะโก่งค่าตัวแต่ดีแคนไรซ์เลือกที่จะปฏิเสธเพราะฉะนั้นผมมองในเคสของดีแคนไรซ์กับเชลซีซัมเมอร์มีโอกาสสูงมากๆแล้วค่าตัวไม่โหดเหมือนซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ไม่ไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์และดูจาก demand supply ทุกอย่างนะฮะเชลซีไม่มีเอ็นโกโลกองเต้และอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ขณะที่ค่าตัวของดีแคนไรซ์ก็จะลดลงในช่วงซัมเมอร์เพราะฉะนั้นความต้องการมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเชลซีต้องการมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามา เพื่อแทนที่กองเต้ผมก็เลยมองว่าดีแคนไรซ์มีโอกาสสูงมากๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองคล้ายๆเอซัน อัลบาเรสครับ ถ้าเชลซีไม่กระโดดหาดีแคนไรซ์ในช่วงซัมเมอร์ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากๆดีไม่ดีจะเป็น top target ที่เชลซีจะดึงตัวเข้ามาเสริมทัพเลยด้วยซ้ำที่เหลือครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้คาเซมิโร่ไปแล้วเขาจะเอาหรือเปล่าขณะที่ทางฝั่งของ ลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่ค่อยทุ่มแบบนี้แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะทุ่มข้อเสนอในการดึงตัวนักเตะรายนี้ก็ได้เพราะว่าที่ผ่านมาเคยทุ่มเหมือนกันแต่ว่าแกจะทุ่มแบบเงียบๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าดีแคนไรซ์ที่มีความสนิทกับเมสันเมาส์เนี่ยน่าจะคุยกันไว้แล้วเบื้องต้นนะครับเป็นซูเปอร์เอเย่นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าดีแคนไรซ์ต้องเลือกผมเชื่อว่าเขาอยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองกับเชลซีอีกครั้งนะครับอ่ะเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับกับนักเตะที่เราไล่กันมาบ้างไม่ว่าจะเป็นเฟรงกี้เดยองบรูโน่กิมาเรสจูดเบลลิงแฮมเอซันอัลบาเรสแล้วก็ดีแคนไรซ์นะครับหรือว่ามีตัวอื่นที่รู้สึกว่าเชลซีอยากดึงเข้ามาเสริมทัพลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากช่วยกันไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ